อดีตกองหลังอาร์เซน่อลออกโรงชี้ มิเกล อาร์เตต้าไม่สมควรเซ็นสัญญากับมิเกล เมริโน่กองกลางทีมเรอัลโซซีดาดแต่น่าจะลงทุนกับกองหน้าตัวเป้าแทนมากกว่า อาร์เซน่อลเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าริคาโด คาลาฟิออรีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอิตาลีมาร่วมทัพได้แล้ว และถูกแฉว่าต้องการคว้ากองกลางทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 มาร่วมทีมอีกราย สื่อลูกหนังเผยว่ากุนซือสเปนิชเล็งดึงเมริโน่มาเสริมแดนกลาง เนื่องจากอดีตขุนพลทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเหลือสัญญากับเรอัลโซซีดาดแค่ปีสุดท้าย และมีโอกาสย้ายทีมได้ในราคาเพียง 25 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ดีวิลเลียม กันลัสอดีตปราการหลังเดอะกันเนอร์ชี้ว่า อาร์เตต้าไม่ควรล่าตัวดาวเตะวัย 28 ปีเนื่องจากจะเป็นการลงทุนที่ซ้ำซ้อนและควรหันไปคว้ากองหน้าตัวเป้าที่ทีมยังขาดแคลนจะดีกว่า อาร์เซน่อลไม่จำเป็นต้องเซ็นสัญญากับมิเกล เมริโนในเมื่อพวกเขามีเดแคลนไรซ์ซึ่งเล่นบทบาทนั้นอยู่แล้ว ผมไม่คิดว่าอาร์เซน่อลจำเป็นต้องมีกองกลางอีกราย พวกเขาต้องการกองหน้าหรืออาจเป็นปีก อดีตดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเอ่ยเมื่อ 6 สิงหาคม ผมยังขอทำนายเหมือนเดิมว่าอาร์เซน่อลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แต่พวกเขาต้องการกองหน้าชั้นยอดที่สามารถยิงได้ 20 ประตูในพรีเมียร์ลีก ปัญหาเดียวคือพวกเขายังไม่มีนักเตะในตำแหน่งนี้เลยทั้งที่เกือบได้แชมป์เมื่อซีซั่นก่อน แมนซิตี้ได้แชมป์เพราะพวกเขามีเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ คุณต้องมีนักเตะแบบนี้ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ